ฮันแน่ฮันแน่เห็นเตรียมเห็นเตรียม คือยังไงเนี่ย
Crystallinum อยากเห็นฟอร์มกอ แต่ดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เวลามันแทงใบแล้วมันมันบังกัน แล้วมันทำให้ใบเนี่ยมันซ้อนกันเต็มไปหมดเลยมันทำให้แกนด้วยอ่ะ ในเนี้ยมีประมาณหกยอด
คือตอนเล็กๆมันยังอยู่รวมกันได้ แต่พอมันใหญ่ระดับหนึ่งคือควรจะแยกใช่ไหมพี่เจฟอืม
คือตอนแรกอะกะจะไม่แยกนะ แต่พอคิดไปคิดมาแยกดีกว่า แยกยาก นี่หนึ่งอันละ มันเป็นไม้ต่อนะเนี่ยเดี๋ยวแล้วยังมีอีกอะเนี่ย มีหลายยอดมาก อันนี้ก็หนึ่งยอดนี่
ซึ่งแยกยากนะทุกคน
นี่นี่นี่ยังมีอีกหลายยอดตรงเนี้ย
อือหือ
แต่ ดีนะเนี่ยที่แยก เพราะว่าถ้าไม่แยกเนี่ยมันจะเน่าเน่าหมายถึงว่าไอ้ยอดล่างๆก็จะเสียไป
มันจะเน่า มันจะยุบไปใช่ไหมอืม
ใช่ ลองข้อนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บ
อึ๊บเป็นไงมั่ง
นี่ นี่ ขนาดตรงนี้นะ
ก็ยังมีอีกนี่ไง
ก็ยังเป็นสองยอด สามยอด เอานี้ออก
เอาออกอีกได้เลยใช่ไหม
ปึ๊บ
ฟึบ
เนี่ยจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกยอดหนึ่งเห็นไหม ยุบไป
อืมใช่ค่ะ เพราะว่ามันเบียดกันเยอะเนาะ
อืม นี่อันนี้รากอยู่แค่นี้
อือฮึ
ก็เอาเท่านี้แหละ แล้วอันนี้จริงๆน่าตัดอย่างนี้นะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้อ่ะ
ก็หรือว่าลงไปอย่างนี้ก่อนรอน้องโตค่อยแยกใหม่
ใช่ ขอใบนี้ออก โอเค แล้วคราวนี้ ถึงว่ามันจะแกน เพราะว่ามันอยู่หลายยอด
อืม ก็ว่าอยู่
อืม นี่ปึ๊บ ขอเอาใบใหญ่
อันนี้
อันนี้ก็เหมือนเป็นสองสามยอดนะเนี่ย เห็นไหม
แต่ว่าก็ก็เดี๋ยวปล่อยปล่อยดูก่อนเนาะ
เห็นไหม ไม่กะจะเอาใบออกเพื่อให้มันกระถางเล็กจะได้แบบมันจะได้ไม่ล้ม เพราะรากมันยังไม่ดี นี่
อืม
นี่รากดีเห็นไหมเป็นสองยอดสองยอดนะเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวลงปลูกอย่างเงี้ยแหละ มันมีหลายยอดเนี่ยเห็นไหมยอดยอดยุบไปยอดไม่ดี
เพราะ เพราะว่าแบ่งไปแล้วเดี๋ยวน้องก็น่าจะพอโตไหวแล้วเนาะ
ใช่ จริงๆถ้าหั่นอย่างนี้ได้จะดีนะเนี่ย เอางี้ปาดนี้ออก กลัวรากไม่กลัวไม่ได้รากไง มันจะไม่ได้รากว่ะ สงสัยอันนี้คงจะต้องปล่อย เนี่ยเห็นไหมหนึ่งสอง อันเนี้ยจริงๆอยากแยกกันนะเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีมุมให้ตัดเลยจริงๆ โอเคอะอย่างอันนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายกระถางหกนิ้วก็พอ
ใช่กระถางต้องปรับเล็กลงเนาะ
อันนี้เป็นอีกยอดหนึ่งครับหรือ
เห็นไหมใบน้อยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
เออ ใช่ มัน มันจะแกนไง ตอนแรกอะผมเข้าใจว่ามันเป็นไม้
เพาะเมล็ดอ๋อ
ยอดมา แต่พอเห็นยอดที่มันแทงแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเวลามันยุบยับมันมีหลายยอดใช่ไหมนี่มันชอบ่เสียไม่ได้ต้องรื้อละ
ใช
เอาอันนี้ก่อนละกัน อืม
อึ๊บ
นี่อันนี้ก็มีหลายยอดนะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมใบมันจะชอบแบบว่ามีปัญหา เอานี่ออก โอ้โห
ยุบยิบเต็มไปหมดเลยดูดิ ใบใหม่เกิดแบบ
ใช่
ตอนแรกมันก็ดูสวยไงเป็นพุ่มๆ แต่พอมันถึงจุดหนึ่งที่น้องเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
มันใช่พอถึงเวลาแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามัน
แล้วมันเบียด อืม
มันแน่นเกินนะครับ
ใช่ใช่ สู้เอาออกมามีหลายๆต้นดีกว่าเนาะ
นี่ขอตัดแบบอย่างนี้เลยละกัน
ปึ๊บ ตื่นเต้นนะจะบอก
ใช่ ตื่นเต้นมาก นี่ อันนี้เห็นไหมว่านี่มันมีที่เสียเห็นไหมแต่ว่านี่
โอ้ นี่ไงก็มีอีก เออ
อันนี้ก็ยังเป็น นี่ นี่ก็ยังเป็นสองตาเลย
ใช
เห็นไหม
่ นี่น่าจะเป็นการแยก crystallinum ต้นแรกเลยเนาะ
ถูกต้อง
ครั้งแรก
มันเป็นไม้ตอ นี่ดูดิ เห็นไหม ตอยาวเลย เห็นไหม
อืม
เห็นไหม เป็นไม้ตอมา
แต่ทุกคนเห็นไหมว่ารากคือดีทั้งหมดเลยนะ
ใช่
แล้วก็แบบอยู่กับ เอ่อ ตะไคร่ที่เกาะกระถางก็อยู่กันปกตินะทุกคน
อืม ตัดยากนะเนี่ย แต่เอาเลยละกัน ฮ่า
ปึ๊บ อึ๊บ เอ้ย
อุ้ย
อุ๊ย
นี่แหละ
เป็น ไม่เป็นไรเนาะ
โอเค นี่แหละ นี่ไงเรามีรากเนี่ย
อู้ นี่นี่นี่ นี่ขนาดนี้ก็ยังมีอีก มียอดอีกเนาะ นี่ไง
ใช่ใช่
อืม แต่ว่าเอา เอาประมาณ
แต่นี่เป็นสองยอดนะเนี่ย
อืม
รากมันน้อย ไม่อยากให้รากมันน้อย แต่จริงๆอยากเอาใบออกเพื่อไม่ให้มันหนักไง เอา เอาที่ยาวที่สุดออกแล้วกัน
ต้องยอมพี่เจฟจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้ลมเยอะลมแรง
เอาหยิบกรรไกรให้หน่อย ไม่อยากใช้คัตเตอร์เดี๋ยวเลย
<laughs> เสียดายสตรอเบอรี่ต้นที่แล้วมากเลยอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้ว โอเค อันนี้เห็นไหม ยอดยุบ นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ผมมาแยกนะ เพราะว่ามันยุบ อันนี้น่าจะปล่อยแล้ว
เออ ปล่อยไว้ก็ได้พี่เจฟ
ให้มันโต
อือฮึ เจ๋ว สวยไม่มีรากเสียแม้แต่นิดเดียว
โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเคลียร์
เตรียมพื้นที่ก่อน
นี่ก็เตรียมไว้แล้ว ข้างล่างก็เป็นหินนะครับ เหมือนเดิม
วัสดุปลูกก็เหมือนพวกฟิโลทั่วไปเลยนะทุกคน
ถูก
ใช้ได้กับหน้าวัวใบด้วย ใครที่ยังไม่รู้สูตรก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าได้ หรือใครอยากให้พี่เจฟผสมให้ก็ทักพี่เจฟได้นะคะ
ผมจะไม่ใส่ อ่า วัสดุปลูกมันเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใส่เปลือกสนด้านบนอีก
อ๋อ เดี๋ยวนี้พี่เจฟเขาชอบใส่เปลือกสนปิดแล้วก็ใส่ถ่านนิดนึง โอ้ น่ารักเลย โถ ลุงนี้ฉันแยกพวกเธอแต่แรกก็ดี น่ารัก จิ๋วจิ๋ว
โอ้นี้รากเยอะมาก
อย่าลืมว่าการคุมกระถางให้พอดีกับรากนี่สำคัญมากนะทุกคน
ใช่
ยิ่งช่วงหน้าฝนด้วยเนาะ
ถูก โอเค ก็ใส่เปลือกสนข้างหน้าเรียบร้อยนะ ผมรีบเอามารดน้ำก่อนเพราะว่าให้มันแน่นนะครับ พอรดน้ำปุ๊บมันก็จะแน่นขึ้น
เห็นพี่เจฟบอกว่าปกติครั้งแรกจะไม่รดน้ำ
อ่า อันนี้คือเพื่อให้มันแน่นขึ้น อันนี้คือกระถางใบเล็กด้วย ก็จะแห้งเร็ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือรากดีไม่ได้เกิดการเน่า
อ๋อ ก็เลยไม่มีปัญหา แล้วอย่างนี้ต้องรองน้ำไหมคะพี่เจฟ
จริงๆลองก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะพักไว้ก่อน แล้วค่อยลองทีหลัง
ต้องไว้ในร่มไหม
ไว้ในร่ม
มีแสงไม่โดนแดดเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวดูที่ไว้กันก็ได้
ที่ต้องให้มันแน่นเพราะว่ารากน้อยแล้วใบมันใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวจะล้ม
ใช่ ใช่
ช่วงนี้ยิ่งลมแบบอลังการมาก
หกกระถางเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเอาตอใส่ นี่นะครับ เป็นไม้ตอ
ไม้ตอ ไม้ตอพี่เจฟใช้กระถางหกนิ้วเหรอ
ใช่ เพราะว่าใบมันน้อยลง ตอนแรกจะให้มันเป็นไม้กอใช่ไหมน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้ว
อืม แต่ว่ามันเหมือนจะพอดีเป๊ะเลยไม่แน่นไปเหรอพี่เจฟ
ไม่แน่นนะ
ตอนแรกก็มีที่ตักดีๆนะ สักพักไม่ทันใจเริ่มใช้มือแล้วพี่เจฟ ทุกคนเห็นไหมมันจะมีพื้นที่ว่างเนาะ พี่เจฟเขาก็จะเอาไม้แทงๆเพื่อให้วัสดุปลูกมันลงไป เพราะเนื่องจากรากเต็ม
แน่นแต่ที่รากแน่นเพราะว่ามัน มัน มันหลายยอดด้วย
ต่อให้รากมันเยอะยังไงก็แล้วแต่ แต่มีการทำอะไรเกี่ยวกับน้องก็ควรจะต้องพักน้องไว้ในที่ร่มก่อนเสมอปะ
ถูก
มันจะมีที่ว่างๆทุกคน พี่เจฟเขาก็จะเอาก้านลูกโป่ง
นี่ใช้ฟอสเซต
แทงๆ อ๋อ อ๋อ เออ ฟอเซต ดูไงเป็นก้านลูกโป่ง
ค่อยๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวรากมันจะหัก
ใช่
เพื่อให้มันแน่น
แล้วอันนี้พี่เจฟคือจะลดน้ำไปด้วยปะ
ไม่ ไม่ลด
อ๋อ คืออันนี้ไม่ลดเนาะ
นี่คือรากเยอะ รากเยอะๆแบบนี้ก็จะไม่ลดนะ เรียบร้อย
ก็ทำเหมือนกันกับอีกหนึ่งกระถาง
โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เอามาวางไว้ในร่มก่อนนะครับ พักก่อน อึ๊บ
แต่โต๊ะตรงนี้ของเราคือช่วงฤดูเนี้ยไม่โดนแดดอยู่แล้วเลยเนาะ
ใช่ ไม่โดน ไม่โดนแสงเลย
ไม่โดนแดดแต่มีแสง
เอ้ยไม่โดนแดด
แสงก็จะประมาณอย่างเงี้ยทุกคนจะ เออเนี่ยแหละประมาณเท่าของจริง
อ่ะแล้วนี่เป็นต่อ ก็ ก็
ก็หลบไว้เหมือนกัน
อ่ะ แต่ตอผมไม่รดน้ำเห็นไหม รากเยอะ ถ้ารดน้ำอาจจะทำให้รากเน่าได้
อ้าวพี่เจฟอย่างนี้ไม่ต้องรองน้ำเลยเหรอ
ไม่ ไม่ยังไม่ลองพักก่อน
อ๋อ
พักให้ ให้ ให้รากมันแบบแห้งครับ ถ้าไปลองเลยอาจจะมีโอกาสเน่าได้ครับ แผลเพิ่งตัดด้วย
อ๋อ มันมีแผลด้วยเนาะ
นะครับ แต่ยอดเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ นะครับยอดแต่ก็คือ
แต่ก็ ลดไปแต่ว่าไม่ยังไม่ลองน้ำนะทุกคนเห็นไหมอืมแต่ว่าไว้ร่มก่อน
ใช่ถูกต้องยังไม่ลอง ไว้ร่มๆก่อนนะครับยังไม่ลอง เรียบร้อยนะครับสำหรับ crystallinum นะครับผมอ่ะไม่คิดมาก่อนว่ามันเป็นไม้ตอนะซื้อมาเป็นเป็นไม้เป็นไม้แค่ต้นเดียวอ่ะ
อืม
แต่พอมาเลี้ยงแล้วมันแทงทีโหยิบยับเลยเพราะฉะนั้นก็เลย น่าจะต้องแยกเพราะว่าถ้าไม่แยกเนี่ย ผมรู้สึกว่าใบมันจะทับกัน
อืม
ทำให้ใบเสียได้แล้วบางทีมันบังแล้วทำให้ใบบางอันมันยุบไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แกนโตช้า
อืม
ผมก็คิดว่าควรจะต้องแยกนะครับ
อืม
จากตอนแรกหวังอยากจะเห็นไม้ฟอร์มกอโตหลายๆยอดเป็นพุ่มๆ สุดท้ายต้องยอมถอดใจ เพราะหากการเลี้ยงแบบคุมพื้นที่กระถางแบบพี่เจฟ มันทำให้ยอดที่มีหลายยอดยุบ และแย่งพื้นที่กันโต แต่หากจะบอกว่าทำไมไม่เลี้ยงในกระถางใหญ่ๆไปเลย แบบนี้การคุมน้ำและระบบรากก็จะเสียหายได้ค่ะ ดังนั้นแยกออกมาเลี้ยง และมีหลายๆต้นเลี้ยงใกล้ๆกันแบบทุ่งเสน่ห์จันทร์ประกายดาวของพี่เจฟก็สวยดีนะคะ แถมดูแลไม้ได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางเลยนะคะ จะมีลิงก์การติดตามให้อยู่ในช่องข้อความด้านล่างนี้เลยค่ะ และหากอะไรที่อยากดูก็สามารถคอมเมนต์ทักทายเราไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปเราจนจบ คุณนี่น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ พบกันใหม่กับเราในคลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ